สวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ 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 ผมอเล้งนะครับ สำนักงานใหญ่ส่งผมมาฝึกงานที่นี่ครับ
วิดพื้นสิบครั้งปฏิบัติ แทงปลาไหลอีกสิบ
อะไรยมมึงไปแกล้งน้องมาแล้วเหรอ
เรียบร้อย เยียกเปียก
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่หกครับผม เอาละครับการพบกันของน้องแซนกับพี่เป็นต่อจะเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าไปนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะในการเจอกันและแกะตัวอย่างในวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปแกะตัวอย่างของซิทคอมเป็นต่อเราลองมาเดากันดูนะครับว่าก่อนที่มันจะฉายจริงเนี่ยตัวอย่างทิ้งปมทิ้งอะไรไว้ให้เราคิดแล้วก็เดาทางดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉายจริงครับผม ความสนุกสนานเหล่านี้ตามภาษาแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อเท่านั้นแหละครับก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
วิดพื้นสิบครั้งปฏิบัติ แทงปลาไหลอีกสิบ
อะไรยมมึงไปแกล้งน้องมาแล้วเหรอ
เรียบร้อย เยียกเปียก
มันเป็นใครเป็นหลานคุณนิพนธ์ประธาน บี เค แอล
เอาละครับมันเริ่มต้นที่ บี เค แอล ก่อนครับผมครั้งนี้พี่ยมกับพี่วอกอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าพี่ต่อกับพี่อู๊ดเนี่ยแยกออกไปครับผมฉากนี้น่าจะแยกกันยาวละฮะดูแล้ว และเรื่องราวของที่สำนักงาน บี เค แอล ก็ดันมีเด็กฝึกงานมาอีกคนนึงครับผม ว่าไปตั้งแต่น้องแอลคุณเจสซี่เหรออ่าถัดมาเป็นน้องอเล้ง <laughs> ชื่ออเล้งนะฮะหน้าตาดีด้วยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับพอเข้าไปดูคอมเมนต์ในตัวอย่างของช่องวันเท่านั้นแหละฮะรู้เลยครับน้องคนนี้ชื่อน้องนุกธนดลนะครับผมแล้วแกก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะสาวๆหลายคนชื่นชอบนะฮะบอกว่าโอ้ไม่ได้ดูเป็นต่อมานานแล้วว่าไปคือไม่ได้ดูผ่านทีวีมานานแล้วครั้งนี้จะดูผ่านทีวีสักหน่อย <laughs> เอาละครับตามสบายเลยครับผมแล้วน้องนุกก็สวมบทของอาเล้งครับผมอาเล้งเนี่ยปลอมตัวมาที่ บี เค แอล มาเพื่อฝึกงานครับถูกส่งมาจากสำนักงานใหญ่อีกรอบแล้วนะดูคุ้นๆไหมเหมือนพี่ยมจะไม่หลาบจำนะ <laughs> ยังจำไม่ได้ว่าถ้าอะไรที่ส่งมาจากสำนักงานใหญ่ให้ระวังตัวไว้ครับสุดท้ายแน่นอนครับพี่ยมก็จะต้องแกล้งเด็กฝึกงานเหมือนเดิมเลยครับแต่ครั้งนี้น้องนุกเนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการฝ่ายไหนปลอมตัวมาครับแกมาฝึกงานจริงๆแต่แกมีสถานะอีกสถานะหนึ่งครับแกเป็นหลานของคุณนิพนธ์ประธานบริษัท บี เค แอล ครับงานนี้เข้าหนักแน่นอนครับผมไม่รู้จะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างนะฮะแต่ไอเรื่องโกงๆแกล้งๆนี่ชัวร์อยู่แล้วครับเพื่อนๆยังไงสนุกแน่นอนงานนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่ยมจะโดนไล่ออกหรือเปล่าไปติดตามกันครับผม นั่นก็คือฉากแรกครับต่อมาฉากที่สองครับผม
ต้องต่อใจเย็นก่อนครับผมบอกแล้วไงมันเป็นเรื่องของผมพี่อย่ามายุ่งได้ปะวะ
พี่ต่อไปมีเรื่องกับใครมาเหรอ
โอ้ยก็ไม่รู้จักมันหรอกเชื่อไหมว่าถ้าเกิดพี่ยมอยู่นี่นะจะแกล้งให้พี่ยมเนี่ยมันเดินชนแล้วจับมันมากระเทืบ
เฮ้ย โอ้ย
ฉากที่สองเนี่ยเป็นต่อโวยวายมาที่หน้ามินิมาร์ทของพอใจเลยนะฮะว่าทะเลาะมีเรื่องแทบจะให้พี่ยมเนี่ยกระทืบเลยนะถ้าพี่ยมอยู่ตอนนั้นนะแต่ก็ไม่ได้กระทืบอะไรครับ แต่ลักษณะดูปลอมๆนะ <laughs> ดูปลอมๆนะครับดูแสดงเยอะหน่อยพี่เป็นต่อเนี่ยเพราะถ้าพี่เป็นต่อแสดงแสดงเพื่อให้เป็นการแสดงเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อแสดงนะฮะเพราะแกเป็นนักแสดงที่แสดงได้เก่งมากจะแสดงอะไรกันนักกันหนาสรุปแล้วคือการแสดงนี้คือการแสดงนั่นแหละครับอ่ะพอละช่างมาเถอะ <laughs> ดูแล้วปลอมมากนะฮะ
ใครทำให้ต่อเดือดได้ขนาดนี้เจ๊ชักอยากเห็นหน้าแล้วดิ
ไอเนี่ย
ฮะ
สุดท้ายเราก็เลยรู้ว่าพี่เป็นต่อเนี่ยมีเรื่องกับน้องแซนแล้วน้องแซนก็ยืนจังก้าเลยครับทำเอาเจมมินพี่ก๊อฟว่าไปแม้กระทั่งพอใจนี่หนักเลยนะฮะโอ้ยการเจอกันครั้งแรกของสองคนนี้ทำไมกลายเป็นเรื่องมีเรื่องกันครับอ้ามาเดาทางหน่อยอย่างแรกเลย คือไม่ได้อย่างแรกเลยอย่างเดียวนี่เนี่ยพี่เป็นต่อน่าจะแสดงครับผมน่าจะไม่ได้มีเรื่องจริงหรอกถ้าแสดงมีสองอย่างฮะแสดงมีเรื่องตั้งแต่น้องแซนแล้วแหละเพื่อจะวัดใจน้องแซนมาดูซิ มาชอบคนที่มีพี่ชายเป็นคู่อริเนี่ยจะยอมรับได้ไหมจะยินยอมไหมหรือค่อยมาแสดงเพราะน้องแซนเนี่ยรู้กันแล้วครับ รู้กันมาก่อนกับพี่เป็นต่อแล้วแล้วก็มาแสดงให้เห็นให้สาวๆเห็นว่าเออเนี่ยมีเรื่องกันมาดูซิว่าพอใจจะเลือกใครอ่าฮะ งานนี้มีสนุกแน่นอนครับผมทั้งหมดก็เป็นการแกะตัวอย่างของซิทคอมเป็นต่อ อี พี ที่หกนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างที่ออกมาต่างกันไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.